สวัสดี อั่น เอฟ ซี บ่าวโดมทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิป นี่ครับ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศ ถนนคนเดิน ถนนวัฒนธรรม ตลาดนัดบ้านแดงครับผม ตลาดนัดนี้ก็สิมีทุกวันอังคารครับ พิกัดบ้านแดงครับผม บรรยากาศ ผู้คนก็เข้ามาจับจ่ายใช้สอย ตลาดนัด มีเบิดทุกอย่างครับ มีฮอดแมงไม้ ของทอด ของปิ้ง ของย่าง มีเบิดครับผม เสื้อผ้าใช้สอยมีครบทุกอย่างครับ ตลาดนี้ ถนนคนเดิน คนที่มาซื้อของทุกวันอังคารครับผม ไปชมภาพบรรยากาศภายในกันเลยครับ
I don't care their opinion on the way we should be. None of them ever really contemplated like we did. If you're essential here to show the real, pure and natural love, don't stay dismayed. That was a moment of doubt.
สายน้ำผึ้งแม่ซิมได้ มาเลยล่ะ โลละสิบห้าบาท แม่นค่ะ อยู่ยังทันได้หยังอยู่ ชิ้นใหญ่ๆมันเป็นตาแสบแท้
แม่นี่ซื้อซื้อนี่นี่ใหญ่นี่ลองไปกินเบิ่ง
ไม่หนึ่งร่วมได้อีกไม่หนึ่งไม่เดียวมันจะเป็นจ่ายห้าสิบบาทเอาทีไหนอันนี้เป็นเนื้ออันนี้เป็นหมู ใจแห้งกะเอาไว้สักก่อน ได้ไม่เดียว
ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวโดมสีเกตนำนี้ด้วยครับเด้อช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวโดมสีเกต กันเยอะๆนี่เด้อครับเด้อคลิปหน้า สิมีหยังมา ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปก็รอชมครับผมขอบคุณครับที่เข้ามารับชม